เฮ้ย เฮ้ย
สะเทือนใจเกินบรรยาย นี่มันเรื่องจริงใช่ไหม ขอสารภาพตรงนี้เลยนะครับ ผมตื่นตระหนกสุดขีด เมื่อต้องเห็นภาพตึกอาคารถล่มกลางกรุงเทพ จากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน นี่ไม่ใช่หนัง ไม่ใช่การซ้อม ไม่ใช่แค่ข่าวจากต่างประเทศ แต่มันคือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริง กับบ้านเรา กับคนไทย กับเมืองหลวงของเราเอง ตึกถล่ม เสียงกรีดร้อง ความสับสน แรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ทั้งเมืองแทบหยุดหายใจ หัวใจผมหล่นวูบในพริบตา ขอใครก็ได้ ช่วยหยิกผมที ช่วยตี ช่วยปลุกให้ผมตื่นจากฝันร้ายครั้งนี้ที เพราะมันรุนแรงจนไม่น่าเชื่อ เพราะเราเคยคิดว่ากรุงเทพคือเมืองที่ปลอดภัย บ้านหลังนี้คือพื้นที่แห่งความสงบสุข แต่วันนี้ภาพทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปในพริบตา ไม่มีคำไหนจะอธิบายความรู้สึกได้เลยครับ ทั้งเศร้า ทั้งห่วง ทั้งกลัว ทั้งเสียใจ ไปพร้อมๆ กันเลย ผมขอส่งแรงใจถึงทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ถึงครอบครัวของผู้สูญเสีย และถึงทุกคนที่กำลังเฝ้าดูข่าวนี้ด้วยหัวใจที่สั่นระรัว ในช่วงเวลาแบบนี้ ธรรมะคือแสงสว่างที่ช่วยพาใจเรากลับมาอยู่กับความจริงของชีวิต ภัยธรรมชาติไม่เคยบอกล่วงหน้า ชีวิตก็ไม่เคยแน่นอน พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครรู้ ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง นี่คือความจริงอันยิ่งใหญ่ แล้วเรายังจะโกรธกันทำไม ยังจะแข่งขัน เข่นฆ่า แก่งแย่งกันไปเพื่ออะไร เมื่อทุกสิ่งเป็นของชั่วคราว แม้แต่ชีวิตเองก็ยังไม่ใช่ของเราตลอดไป สิ่งเดียวที่เราทำได้ในวันนี้ คือกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หายใจอย่างมีสติ รักกันให้มากขึ้น พูดดี ทำดี แบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กันและกันในวันที่ยังมีโอกาส ผมอยากบอกทุกคนว่า เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน เราจะตั้งสติ ตรวจสอบทุกอย่างอย่างรอบคอบ เราจะห่วงใยกันให้มากขึ้น และเราจะไม่ประมาทกับชีวิตอีกต่อไป ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกข้อความห่วงใยที่ส่งถึงกัน ขอบคุณทุกเสียงสายโทรศัพท์ที่ถามว่ายังปลอดภัยดีอยู่ไหม เราคือคนไทยด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนไทยเราไม่เคยทิ้งกัน